ชีวิตเปลี่ยนตลอดกาล ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีไอดอลอยู่ในใจนะ หรือพร้อมเป็นตัวเอง ในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นและดีขึ้น ตั้งใจฟัง สาม สิ่งนี้นะคะ แล้วเอาไปปรับใช้ โอเคไหมคะ อ่า สามสิ่งที่ว่าอะไร หนึ่ง เอาจริงๆนะ บางครั้งเราอยู่ในความคิดที่บั่นทอนจิตใจ ให้เรานะคะ เริ่มเปลี่ยนมุมมอง โอเคไหม มองให้เห็นความดีนะคะ ของเหตุการณ์ เพราะมันจะทำให้เราเกิดจินตนาการ เห็นไหม นะ และที่สำคัญจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์จากร้ายให้กลายเป็นดีค่ะ คิดดีจะสร้างสรรค์ทำให้เราก้าวข้ามสิ่งแย่ๆไปได้ ดังนั้นข้อแรกของเราก็คือ เปลี่ยนวิธีคิดค่ะ ข้อสอง ถ้าเรามีความยึดติดนะคะ ในบางครั้งนะ ความก้าวหน้าจะเริ่มต้นจากการสละของเก่าเพื่อรับของใหม่ เคยได้ยินไหม บ้านที่มีของที่เสียหรือใช้ไม่ได้แล้วนะคะ หรือเราไม่ค่อยได้ใช้แล้ว ต้องสละออกไป โดยการแบ่งปันหรือบริจาค โอเคไหมคะ เกษียณอายุให้ข้าวของเครื่องใช้บ้างนะคะ ไม่งั้นของใหม่ไม่เข้ามาค่ะ เพราะของในบ้านเป็นไงคะ เต็มไปหมดแล้วนะคะ ดังนั้นข้อที่สอง เปลี่ยนสภาพแวดล้อมค่ะ เริ่มจากบ้านที่เราอยู่หรือที่ที่เราพัก โอเคนะ อืม และข้อที่สาม ทะดาม จงหลงไหลการเปลี่ยนแปลง เพราะการเปลี่ยนแปลงจะดีขึ้นเสมอ ข้อนี้ชัดเจนเนาะ เพราะถ้าโลกเปลี่ยนแต่เราไม่ยอมเปลี่ยน เป็นไงคะ โลกมันก็เปลี่ยนอยู่ดี แล้วเราจะอยู่ตรงไหน ดีไหม ดีคะ ลองถามตัวเองนะ วันนี้คุณว่าเหนื่อย ห้าพัน กับเหนื่อย เจ็ดหมื่นห้าพัน เหนื่อยเหมือนกันไหมคะ ก็เหนื่อยเหมือนกัน จริงไหม ดังนั้นเลือกดีๆนะคะ ว่าจะเหนื่อยทั้งที จะเหนื่อยเพื่อ ห้าพัน หรือจะเหนื่อยเพื่อ เจ็ดหมื่นห้าพัน คุณเท่านั้นค่ะ ที่ตัดสินใจได้ เป็นกำลังใจให้นะคะ โค้ช Kanyakorn พารวยด้วยมือถือ สวัสดีค่ะ